Incoterms 2020 สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาพูดถึงเงื่อนไขการส่งมอบสินค้าในกลุ่ม C ค่ะ ก็คือ CIF นั่นค่ะ นั่นเองค่ะ CIF นั้นนะคะก็หรือที่เราเรียกกันว่า Cost Insurance and Freight นะคะ CIF นะคะวงเล็บต่อท้ายของ CIF ระบุในเรื่องของ Name Port of Destination นะคะ ก็คือเป็นการระบุท่าเรือปลายทางนั่นเองค่ะมาดูว่าเงื่อนไขในการส่งมอบสินค้าระหว่างผู้ซื้อและผู้ขายนั้นมีเงื่อนไขอย่างไรบ้างนะคะ ในฝั่งผู้ขายก่อนค่ะ Delivery Point นะคะมีเงื่อนไขในการส่งมอบสินค้าก็คือผู้ขายนั้นต้องส่งมอบสินค้าบนเรือบรรทุกสินค้าตามที่ผู้ขายจัดหามานะท่าเรือต้นทางค่ะ อันที่2ผู้ขายนั้นจะต้องทำสัญญานะคะหรือจัดหาสัญญาเพื่อการขนส่งสินค้ารวมถึงต้องทำสัญญาประกันภัยด้วยนะคะ อันที่ 3 ผู้ขายจะต้องบรรจุหีบห่อสินค้าด้วยค่าใช้จ่ายของตนเองนะคะ จัดหาใบอนุญาตส่งออกด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของ Custom Clearance นั้น ผู้ขายจะต้องดำเนินการพิธีการทางด้านส่งออกค่ะ รวมทั้งชำระภาษีอากร ค่าภาระอื่นๆ ทั้งหมดเพื่อการส่งออกด้วยค่ะ ส่วนทางด้านต้นทุนนะคะ ผู้ขายรับผิดชอบค่าใช้จ่ายจนถึงจุดส่งมอบสินค้าบนเรือค่ะ ณ ท่าเรือต้นทาง และจะต้องจ่ายค่าระวางนะคะ ในการนำสินค้าไปส่งยังท่าเรือปลายทางด้วยนะคะ ผู้ขายต้องจ่ายค่าประกันภัย ค่าใช้จ่ายในการผ่านพิธีการนะคะ ในเรื่องของขาออกด้วยค่ะความเสี่ยงฝั่งผู้ขายนั้น ผู้ขายจะต้องรับภาระความเสี่ยงทั้งหมดต่อความสูญหายหรือเสียหายของสินค้า จนกระทั่งสินค้าทั้งหมดนะคะได้ถูกส่งมอบแล้วนะ สถานที่ส่งมอบยังท่าเรือปลายทางที่ระบุนั่นเองค่ะ แล้วฝั่งผู้ซื้อนั้นมีเงื่อนไขในการ รับผิดชอบสินค้าอย่างไรบ้างนะคะ Delivery Point นะคะของฝั่งผู้ซื้อนั้น ผู้ซื้อจะต้องนะคะรับขนถ่ายสินค้า First Carrier นะคะ มีการรับมอบสินค้าบนเรือนะท่าเรือต้นทางนะคะ แล้วในส่วนของ Custom Clearance นั้น ผู้ซื้อดำเนินพิธีการทางด้านขาเข้าค่ะ ค่าภาษีนะคะ ค่าภาษีอากร ค่าภาระอื่นๆ เพื่อการนำเข้าสินค้านะคะ รวมทั้งจัดหาใบอนุญาตนำเข้านะคะ หรือการมอบอำนาจอย่างเป็นทางการอื่นๆด้วยนะคะทางด้านต้นทุนฝั่งผู้ซื้อนะคะ ผู้ซื้อต้องชำระค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่เกี่ยวกับสินค้านับตั้งแต่นะคะเวลาที่สินค้านั้นได้ถูกส่งมอบแล้วนั่นเองค่ะ ค่าใช้จ่ายต่างๆในการขนถ่ายสินค้าลงจากเรือรวมทั้งค่าใช้จ่ายของเรือลำเลียงและค่าภาระการใช้ท่าค่าภาษีอากรและค่าภาระอื่นๆจากท่าเรือปลายทาง จนสินค้าไปยังโรงงานของตนเองนั่นเองค่ะ แล้วในเรื่องของความเสี่ยงของฝั่งผู้ซื้อนะคะ ภาระนะคะของความเสี่ยงของผู้ซื้อนั้นเริ่มต้นนับจากจุดรับมอบสินค้าบนเรือณท่าเรือต้นทางนะคะ จนสินค้านำส่งจนถึงท่าเรือณสถานที่ปลายทางนั่นเองค่ะ สำหรับ EP นี้นะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม EP หน้าเรายังอยู่กลุ่ม C อยู่นะคะ เราจะพูดถึงในเรื่องของ CPT ค่ะ เรามาดูว่า CPT นั้นมีเงื่อนไขในเรื่องของความรับผิดชอบระหว่างผู้ซื้อและผู้ขายอย่างไรบ้างนะคะ EP นี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม วันนี้สวัสดีค่ะ
หากผู้ชมท่านใดนะคะ สนใจใช้บริการด้านโลจิสติกส์ของ V-SERVE Group ค่ะ สามารถเข้าชมรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.v-servelogistics.com นะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดสาระน่ารู้เกี่ยวกับโลจิสติกส์กับเรา โปรดอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และช่องทางต่างๆ ได้ที่นี่ค่ะ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งไลค์เพื่อไม่ให้พลาดสาระน่ารู้เกี่ยวกับโลจิสติกส์ของเราได้ที่นี่ V-SERVE Logistics Skill Channel ค่ะ